สวัสดีครับผมนะจาก NB Haus Studio นะครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้นำเอาโปรแกรม Skype มาใช้ร่วมกับโปรแกรม OBS ในการทำสัมภาษณ์แล้วก็ไลฟ์ขึ้นทาง Facebook สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะนำเอาโปรแกรม Zoom เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการประชุมแบบ video conference แล้วเราก็สามารถใส่ลูกเล่นต่างๆเนี่ยในโปรแกรม Zoom ได้เยอะแยะ แล้วก็สะดวกใช้งานง่าย ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใช้โปรแกรมนี้อยู่ แต่ว่าจะใช้โปรแกรม Zoom อย่างเดียวมันก็ดูจะธรรมดาไปสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเอา Zoom มาใช้ร่วมกับ OBS เพื่อที่จะ stream ขึ้น Facebook ก็คือเราสามารถไลฟ์สดการประชุมเนี่ยผ่านทาง Facebook ได้เลย แต่อันนี้ผมต้องขอบอกก่อนว่าถ้าคนที่ใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน Pro หรือเวอร์ชันเสียตังค์เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่แบบเออมันสามารถ stream ขึ้นทาง Facebook หรือจะ stream ขึ้นทาง YouTube เนี่ยได้อยู่แล้ว ก็จะไม่ต้องใช้โปรแกรมตัวเชื่อมอย่างโปรแกรม OBS แต่สำหรับใครที่ยังใช้โปรแกรมฟรีอยู่ ก็คือจริงอยู่มันอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้ สี่สิบ นาทีเนี่ยในกรณีที่คุณประชุมร่วมกันเกิน สอง คนนะ แต่ถ้าเกิดคุณว่าจะทำเอามาใช้สัมภาษณ์เนี่ยในแบบ สอง คนเนี่ยก็โอเคมันก็ไปได้เรื่อยๆ ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้แหละ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณจะใช้การประชุมการพูดคุยเกิน สอง คนเนี่ยมันจะได้แค่ สี่สิบ นาที ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าในเวลาเตรียมตัวเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักประมาณ สิบ นาที ซึ่งถ้าคุณกะว่าคุณจะทำไลฟ์ไม่เกิน สามสิบ นาทีเนี่ยมันก็โอเคไง ก็คือถ้าเกิดคุณรับข้อจำกัดตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าวิธีนี้มันก็เหมาะ เพราะว่ามันข้อแรกคือมันไม่ต้องเสียตังค์ ข้อที่สองคือมันก็สะดวกง่ายหลายๆคนก็ใช้กันเป็นอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มวิธีการที่เราจะทำกันเลยนะครับ การไลฟ์ผ่านโปรแกรม Zoom เนี่ยแน่นอนเลยคือเราจำเป็นจะต้องเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็เซตตามปกติเหมือนกับเราเป็น host ปกตินะครับ อันนี้คือผมเซตไว้ละ ก็คือเราเซตตรงนี้เรียบร้อย แล้วเราก็ call หาคนที่เราจะสัมภาษณ์ทำอะไรให้เรียบร้อย ก็คือตรง Zoom เนี่ยเราทำเหมือนกับเราใช้งาน Zoom เป็นปกติเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือในการทำอย่างที่คลิปนี้สอนเนี่ยถ้าจะให้ดีคือควรจะมีจอแยก เพราะเราจำเป็นจะต้องพักเอาโปรแกรม Zoom เนี่ยไปพักในอีกจอหนึ่งแล้วเราก็ใช้ในโปรแกรม OBS เนี่ยอีกจอหนึ่งมันจะทำงานได้สะดวกมากกว่าอ่ะโอเคเราก็ย้าย ตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกจอหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากในกล้องด้านข้างจะเห็นโอเค อ่ะพอหลังจากที่เราจัดการโปรแกรม Zoom Call อะไรเรียบร้อยเราให้เขาพัก พักรอเรียบร้อยแล้วปุ๊บเปิดเป็น Full Screen Enter Full Screen เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิดโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอ่ะก็คือโปรแกรม OBS สำหรับการใช้หรือดาวน์โหลด OBS เนี่ยดูได้ในคลิปที่แล้วผมมีฝากลิงก์เอาไว้ ครบเลย ก็วิธีใช้งานขั้นต้นก็สามารถดูในคลิปที่แล้วได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเรียกโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ ก็อย่างแรกเลยเราก็ต้องมานั่ง set screen แล้วก็ทำ new เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลย พอเราเซตขึ้นมาตั้งชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูที่ตัวซอส ตัวซอสเราก็กดบวกขึ้นมา งวดที่แล้วเนี่ยที่เราสอนก็คือเราใช้ Video Capture Device แต่ครั้งนี้เนี่ยผมเอาตัวการ์ด Capture ต่อกล้องเนี่ย ไปใช้กับโปรแกรม Zoom แล้ว ทีนี้เราก็มาสำหรับคนที่ใช้ Windows สิบ ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีโปรแกรมตัวนี้ Windows Capture เราก็ตั้งไป Zoom หนึ่ง โอเค ตัว Windows เนี่ยให้เรามาเลือกตรงที่โปรแกรม Zoom และตัว Capture Method เนี่ย ถ้าตัวอัปเดตแล้วเนี่ย มันจะมีตัวนี้ Windows Graphic Capture คลิกตัวนี้ อ่า ภาพก็จะขึ้น แล้วก็กดโอเค โอเค ทีนี้ภาพก็ขึ้นแล้ว พร้อม ก็คืออันเนี้ยเราสามารถดึงสัญญาณจาก โปรแกรม Zoom เข้ามาที่ OBS ได้แล้วก็พร้อมที่จะ stream แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะเป็น Windows ที่ไม่ใช่ตัวอัปเดต ก็ให้ใช้วิธีนี้ Display Capture โอเค เอาใหม่ ตั้งเหมือนกัน Zoom สอง โอเค แต่ถ้าเวลาที่เราตั้งเป็น Display อย่างเงี้ย มันจะต้องสลับ หน้าจอนิดนึงปุ๊บ วิธีการอย่างที่ผมบอกคือถ้าจะใช้โปรแกรม Zoom ไลฟ์ผ่าน OBS เข้า Facebook Facebook Live เนี่ย ก็คือมันจำเป็นมันต้องมีสองจอ เพราะว่ามันจะต้องเป็นจอสำหรับพักด้วยหนึ่งจอ อ่าโอเค อันนี้เราเข้ามาเรียบร้อย แล้วหลังจากเราจัดการที่หน้า OBS เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือวิธีเหมือนกับ คลิปที่แล้ว ก็คือเราต้องเข้าไปที่ Setting อาจจะช้านิดนึงนะครับ คอมผมไม่ได้แรงมาก และทำหลายอย่างก็เข้ามาที่ Stream แล้วก็เหมือนเดิมคือเข้ามาที่ Facebook Live แล้วก็ไป Copy เอาตัวไอ้ Stream Key ของ Facebook ขั้นตอนก็คืออยู่ในคลิปที่แล้วไปย้อนดูได้นะครับ ก็คือลงเสร็จปุ๊บเราก็โอเค เตรียมพร้อม stream โอเค ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ คือการนำเอาโปรแกรม Zoom มาใช้งานร่วมกับโปรแกรม OBS ในการไลฟ์ขึ้น Facebook สำหรับเพื่อนๆท่านใดถ้าดูแล้วชอบ ถ้าดูแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็รบกวนฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปถัดๆไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตาม แล้วเดี๋ยวผมจะมา หาข้อมูลดีๆ มาทำคลิปนำเสนอกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ